น้องขนมปังนะคะ 5
ห้า
มือซ้ายจับลูกคิดด้วยครับ ใช่ ต่อไปลด 5
ลบห้า
เพิ่ม 5 ครับ
ลบห้า
เซต0ตอบครับ
และศูนย์ต่อ ห้า
ตอบ 5 เขียนคำตอบเลยครับ เขียนตรงนี้ลูกโอเค ข้อต่อไปมือซ้ายจับลูกคิดไว้เหมือนเดิม 1
หนึ่ง
ใช่ ใช้นิ้วไหนนะ นิ้วไหน นิ้วไหน โอเค ต่อไปเพิ่ม 3
เพิ่มสาม
5
ห้า
เซต0ตอบเท่าไหร่
ศูนย์ต่อ เก้า
ตอบ 9 ถูกต้องครับ เขียนคำตอบเลย
สาม
ลด 3
ลบสาม
5 เซต0ตอบครับ
ศูนย์ต่อ ห้า
ตอบ 5 ถูกต้องครับ เขียนคำตอบเลย ต่อไป 4
สามสี่
ใช้นิ้ว โอเค ต่อไปเพิ่ม 5
ห้า
ลด 4
ลบสี่
เซต0ตอบครับ
ศูนย์ต่อห้า
ถูกต้องครับ เก่งมาก เขียนคำตอบเลย